ปลูกเองเมื่อไหร่จะได้กิน
นี่ไง
กี่ปีนะ
เนี่ย
อีกสามปีได้ไหม
ปีที่สามได้
ปีสามได้กินนะ
ไม่รู้นะเขาว่าน่าจะได้เพราะว่าเขาก็ดูแลอย่างดีอะ
นี่ดูแลอย่างดีด้วย
ขนาดแรงๆมันยังไม่ตายอะเนี่ย
ก็รอลุ้นกันไป มีน้ำหยดออกไหมเนี่ย ติดตั้งด้วยระบบน้ำหยดรดน้ำไม่ไหว
เฮ้ยใครจะมาเดินรถแล้วเนาะ
ได้ยินเสียงน้ำไหม อ้าว ทำไมอันนี้เป็นรูอย่างเงี้ยวะ
อืม
น้ำหยดที่แปลว่า หยดนะ
ลมยังไม่หมดเลย อ่ะแล้วนี่เราล้อมรั้วยังไงวะนะ
ฮะ
เราจะดึงลวดหนามยังไงวะนะ
ก็เดี๋ยวค่อยล้อมละมั้ง ข้างที่เราก็ขุด สระ ลูกยาว
พอชั่วโมงปุ๊บมันดึงเลย
ลำไยปลูกสองแถวเหรอนะห่วง
อืม เดี๋ยวกูแค่สองแถว ก็แปลกใจน้ำก็ให้เท่ากันทำไมมันแตกต้นเดียวกันเนี่ยก็หยดอยู่ปั๊มปั๊ม อันนี้ลำไยกำแพงเนี่ย
ว้าว ฮะ
ที่ต่อแล้วไม่ลดให้นะเนี่ย
อ๋อ
ที่ต้นต่ำๆเนี่ยอันนั้นยี่สิบบาทที่สูงๆแล้วต้นละยี่สิบที่ต้นต่ำนี่ลำไยกำแพง เดี๋ยวเดี๋ยวเบาหน่อยอันนี้ออกเยอะเขา ออกเยอะจัด สิบกว่าต้น ขามเทศปลูก
อีกห้าปี
ปลูกที่ไหนก็เป็นอย่างเงี้ยขามเทศอะเลื้อยไม่กระดก เหมือนของตะฮวงเลยไม่กระดก
อุ๊ยอัดคลิปอยู่นะนะ
อ่า ของตะฮวง ไม่ยอมกระดก
เฮ้ยมีหมาด้วยอ่ะหมา
หมาไหนหมาที่ไหน
หมาวิ่งมา
หมาเก่าอ่ะ ตายไปต้นกับต้นมะขามเทศอ่ะ นี่ มันไม่หมด ป๊อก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 
อีกสามปี
สามปีได้กิน
มาดูกันลำไยจะโตถึงไหน
ขามเทศที่บ้านมันก็ได้กินแล้ว
ลำไยสองสี่ หก แปดสิบ สิบกว่าต้นนะคะ ปรับปรุงพื้นที่ ไร่มันก็เหลือง
มันมีดอกเขาก็พยายามเด็ดทิ้งนะขามเทศอ่ะ